บ้านไหนที่ชอบซื้อผักผลไม้เป็นประจำนะคะ ต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอน นั่นก็คือถุงซิปล็อกเก็บอาหารของแบรนด์ Lifehak ถุงซิปล็อกของแบรนด์นี้ก็จะเป็นคลิกล็อกแบบ สอง ชั้นนะคะ ตัวพลาสติกก็เป็นแบบ food grade สามารถเก็บผักผลไม้แล้วก็ของสด เพื่อเพิ่มความสดให้กับอาหาร มีด้วยกันทั้งหมด สาม ขนาดนะคะ มีไซส์ S M และ L สามารถเลือกใช้ได้ตามสะดวกเลยค่ะ ตัวถุงซิปล็อกก็มีความแข็งแรงระดับหนึ่งนะคะ อันนี้แม่บ้านลองเอาน้ำมาใส่นะคะ เขาก็ไม่มีรั่วซึมเลยค่ะ ตัวซิปล็อกก็ล็อกได้แน่นหนาเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคลิกล็อกแบบ สอง ชั้นค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นอาหารในตู้เย็นเลยค่ะ และด้านหน้าถุงเขาก็มีพื้นที่ให้เราเขียนโน้ตเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเขียนวันที่ซื้ออาหาร หรือว่าวันหมดอายุของอาหารก็ได้ค่ะ ตัวถุงซิปล็อกก็สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้นะคะ ส่วนวิธีการใช้ถุงซ้ำของแม่บ้านนะคะ เมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ แม่บ้านก็จะนำถุงไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็นำถุงซิปล็อกไปผึ่งลมให้แห้งนะคะ แล้วค่อยเก็บเข้าตู้แล้วก็นำมาใช้ใหม่ค่ะ นอกจากแม่บ้านจะเก็บพวกผักผลไม้แล้วนะคะ แม่บ้านก็ยังไว้เก็บของสดพวกเนื้อสัตว์ด้วยนะคะ ถุงซิปล็อกเก็บอาหารก็เป็นสิ่งของที่ควรจะมีติดครัวหรือว่าติดบ้านไว้เลยนะคะ เวลาที่เก็บของในตู้เย็นนะคะ ก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็หยิบใช้งานได้ง่ายค่ะ